วันนี้มาร่วมงานกับ Johnnie Walker เป็นไงบ้างทำไม
ครับก็วันนี้มาร่วมงานกับ Johnnie Walker นะครับผมนานๆทีจะมาออกอีเวนต์ ปกติไม่ค่อยออกมาตอน กลางวันเท่าไหร่
ทำไมหรอ
เป็นแวมไพร์กลัวแดด
เออเป็นเพราะเป็นเพราะตอนนี้เราเป็นแล้วหรอ
เป็นแล้วโดนกัดแล้วไง
อ๋อ อ่ะอ่ะไหน
อยู่มา100 ปีเนี่ย
ใช่อยู่มา100 ปีเหมือนเราหรือเปล่า
อยู่มาร้อยปีเหมือนกับเนี่ย Johnnie Walker เนี่ย100 ปี เนี่ย
อ่ะงั้นให้พี่ไมค์อวยพรให้ Johnnie Walker หน่อยสิ
ก็อวยพร Johnnie Walker Blue Label นะครับผมนะครับก็วันนี้มีกิจกรรมImmersive ด้วยน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมใครที่อยากจะมาเนี่ยอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับผมนะครับมากันได้เยอะๆเลยนะครับผม
อ่ะมาค่ะ
ยังไม่ได้เข้าไปลองผมยังไม่เข้าไปลองแต่เนี่ยเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปเพราะว่าน่าสนใจมาก คือ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรื่อง immersive อยู่แล้ว เพราะว่าเอาไว้แต่งบ้าน
อืม คิดจะประมูลไหมเขามีประมูลด้วยนะ
เมื่อกี้คุยแซวกันอยู่เลย ล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
อุ้ยเสียไม้จะทุ่มล้านนึงเลยเหรอ
อุ้ย <coughs> เอามันไม่ถึงเหรอ
ไม่จะทุ่มจะทุ่ม จะปิดที่ล้านนึงเลยเหรอไง
มันดูถึงนะ
หรือมากกว่านี้ทุ่มสู้ไหวไหมถ้ามันมากกว่านี้
มันจบเลยนะถ้าพูดล้านหนึ่งแล้วเขาแบบไม่มีใครต่ออะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ไง เออแต่สวยสมราคาอยู่อ่ะแต่ไปเกินกว่านั้นก็ได
สวยสมราคาสวยส้มราคาใครที่สนใจก็มาประมูลได้ครับผม
เออ เอาฝากให้แฟนๆมาใครที่แวะเวียนมาหน่อย
ใครที่แวะเวียนมา ไอคอนสยามในช่วงนี้นะครับผมตอนนี้เรามีบูธนะครับของ Johnnie Walker Blue Label อยู่นะครับผมที่ มีบูธ Immersive ด้วยนะครับผมแล้วใครที่สนใจที่จะประมูล อันเนี้ยผมไม่รู้เริ่มต้นที่เท่าไหร่ แต่มาประมูลได้
แต่จะจบที่ไมค์พิรัตหรือเปล่า
จบที่ผมเหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
รอดูรอดู <laughs> อ่าโอเคมาพูดถึงหน่อยเป็นไงเตรียมงานไปถึงไหนแล้วสำหรับซีรีส์แบบ ซีรีส์
ผมนอน6 โมงเช้าทุกวันเลย จะเป็นแวมไพร์จริงๆอยู่แล้วนะคือแบบไม่ต้องนอนแล้วจริงๆเพราะว่า คือช่วงเนี้ย ผมนั่งโฟกัสที่จะเขียนบท ทำบทอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ คุยกับ partner คุยกับลูกค้าแล้วก็บินไปคุยกับ
สำหรับช่วงนี้นะครับห้อง Immersive ของเรานะครับสามารถเปิดห้องให้รับชมได้แล้วนะครับเชิญ
ได้อยู่
possible cast ที่
ทุกท่านที่สนใจเข้ามาร่วมสัมผัสประสบการณ์นะครับ
เอาไป
รูปรสกลิ่นเสียงของ Johnnie Walker Blue Label ได้เลยนะครับ
อ่ะ
บินไปคุยกับ partner ที่ต่างประเทศ
เออโอเค
ทุกท่านได้เลยนะครับ
เสียงเข้านะ
โอเค
โอเคได้ได้เสียงเข้าอยู่ อ่ะไลฟ์อยู่ <laughs> ได้อยู่ ยังไงต่อพี่ไมค์
อ่าครับผมก็คืออยู่ใน processing ที่กำลังเตรียมงานอยู่แล้วก็ เราจะพยายามเปิดกล้องในประมาณช่วงสิ้นปี ครับผม
เรียกว่าพี่ไมค์ดูเองทุกขั้นตอนของ ซีรีส์เรื่องนี้เลยหรือเปล่า
คือผมในฐานะ CEO ก็ต้องเรียนรู้ให้ได้ทุกขั้นตอนนะครับผมถ้าเรารู้ทุกอย่าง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 เนี่ย เราสุดท้ายเราก็ต้องไปจ้างคนอื่นอยู่ดี แต่อย่างน้อยๆเราก็จะรู้ทุกอย่าง
แต่เรายังมีนโยบายจ้างคนอื่นอยู่ใช่ไหม
เรายังจะต้องจ้างคนอื่นเพราะผมทำเองคนเดียวไม่ได้ แต่ว่า คือผมชอบเข้าไป get involved อยู่แล้ว ผมชอบเข้าไปทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำกับ การตัดต่อ sound เสียง color correcting หรือว่า การเขียนบทหรืออะไรต่างๆ นานาเนี่ยคือผมมีภาพที่ชัดเจนอยู่ในหัวอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าตอนนี้เราก็แค่ฟอร์มทีมขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้น
แต่ว่าตัว
Open for funding
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น local หรือ regional แล้วก็เรากำลัง คุยแล้วก็ negotiate กับ
หลายๆ
ต่างๆ หลาย ๆ คนอยู่ เพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้เวลานิดนึง ตอนนี้อาจจะยังอัปเดตอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าชอบหลุด spoil
อ่ะเรามาพูด
วันนี้มาคนเดียวด้วย
<laughs> เรามาพูดถึง pilot ดีกว่า
การหลุด spoil นี่คือง่ายมาก
pilot แบบว่าหลายคนก็คือกระแสตอบรับดีมากคือฮามาก
ครับ
ได้อ่าน
ก็
feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ตัว Pilot ก็คือตั้งใจมากนะครับ ก็คือตั้งใจทำออกมาเพื่อให้เห็น production value คือจริงๆเนี่ยตอนแรกผมไปเสนอว่า ผมต้องการทำซีรีส์แวมไพร์แต่ว่าค่อนข้างที่ยังไม่ค่อยมีใครเชื่อเท่าไหร่ แต่คือผมก็เข้าใจได้ว่าแวมไพร์แต่ละคนเนี่ยคือในความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมก็เลยต้องทำออกมาให้เขาดูว่า เนี่ยคือแวมไพร์ในมุมมองของผม มันเป็นแบบนี้นะ ภาพมันจะออกมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น Pilot ในวันนั้นที่ทุกคนเห็นในงานแถลงข่าวเนี่ยมันเป็นแค่เหมือนกับ production value ที่ผมบอกว่าสิ่งที่คุณจะได้ถ้าคุณซื้อเราคือแบบนี้ หรืออาจจะมากกว่านี้
เห็นหลายคนบอกว่ามีเสียงกระซิบมาบอกว่าแบบว่า production ที่พี่ไมค์ใช้นี่คือแบบว่ารับรองว่าเมื่อถึงเวลาจริงทุกคนจะแบบฮือฮามากเพราะว่าไม่ธรรมดาแน่นอนทีเดียว
ใครกระซิบมาครับ
มีสายรายงานมา
มีสายรายงานมาด้วยตายแล้ว
ว่าแบบว่าทุกคนจะฮือฮามากกับ production นี้
ก็ ไม่อยากพูดไปก่อน เดี๋ยวพูดไปเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวดูเวอร์ดูโอ้อวดดูแบบนู่นนี่อีกแล้วเดี๋ยว
แต่ดูจาก pilot ก็ดูแบบฮือฮาอยู่นะคะ
กลัวคนผิดหวังไง กลัวพูดไปแล้วแบบกลัวอวดไปแล้วก็เฮ้ยออกมาได้แค่นี้เหรออะไรเงี้ย ขึ้นมาก็
อืม
เสียหน้าอีกอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าผมไม่ promise อะไรแล้วกัน แต่ว่าขอให้ รอดูเองกันว่าจะออกมาเป็นยังไง
แต่เราการันตีแน่นอนว่าแวมไพร์เรื่องนี้สวยหล่อ แน่นอน
เออก็ดูจาก cast ทุกคนที่ผมเลือกได้ ตอนนี้ก็ยังเลือก
เออ
cast อยู่ เนี่ยอย่างวันนี้เจอในงานก็แบบเจอเออคนนี้น่าสนใจ เอ้ยเปิด
อ่า
IG ดูเออคนนี้น่าสนใจอะไรเงี้ย
อ๋อ
ผมก็จะทักไปเลย ว่าแบบ ติดค่ายไหมอยู่กับใครติดต่อยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อเรียกได้ว่าเราก็ยังเฟ้นหาแบบผู้ที่มาร่วมงานกับเราเพิ่มอยู่
ใช่ เฟ้นหา cast ที่ character เข้า แล้วก็มันก็จะไม่ใช่แค่เรื่อง Vampire Vamp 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 the Series อย่างเดียว คือตอนนี้เรากำลังมีขึ้นโปรเจกต์อื่นๆไว้อยู่ด้วย ก็อาจจะมีแบบพวกแบบ
จะหลุดอีกแล้วเหรอ เรียกว่าเรามีโปรเจกต์อื่นๆอีกรอให้ติดตามดู
เรามีโปรเจกต์อื่นๆอีก ในอนาคตที่จะเป็นรายรับของปีหน้าเออครับผม
เออ ไม่มีแล้ว
ที่เรากำลังคุยแล้วก็ negotiate กันอยู่ ใช่ครับอย่าถามผมไปมากกว่านี้เลยเพราะเดี๋ยวผมหลุด
อ่ะงั้นถามเรื่องจอยๆดีกว่า
จอยๆดีกว่าจอย
ไปญี่ปุ่นมาเป็นยังไงบ้าง
ๆทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนะครับ
ไม่ถามเฉย
ทำไม ผมไปญี่ปุ่นแล้วทำไมหน้าพี่เป็นแบบนั้น
ๆไม่ก็คือเราแค่อยากรู้ว่าเออแบบคุณไปญี่ปุ่นแบบสนุกไหมอะไรอย่างงี้
ผมไปพักใจผมไปพักกายอะไรเงี้ยทำงานหนักช่วงนี้แล้วก็เลยคิดว่าเออแบบ
เออ
ก็ไปพัก
ทำไมเราต้องไปพีเรียดตอนนั้นด้วย
ก็ไม่งั้นผมก็จะไปคนเดียวไง
พี่ไมค์รู้ไหมว่าพี่ไมค์ทำแบบสาววายสมองไหลหมดแล้วตอนเนี้ย
มันเรื่องอะไรมันเรื่องอะไรผมแค่ไปกับเพื่อน
แบบ ไม่ก็แบบว่าเออหลายคนก็พอรู้ว่าแบบช่วงนี้แบบคุณปล่อยเคมีคู่จิ้นหลายคู่อยู่นะ
ไม่คือผมก็เป็นคนมีเพื่อนน้อยไง แล้วคือแก๊งนั้นเขาก็ไปทำงานกันอยู่แล้วนี่วันนี้ผู้จัดการเขาก็มา
เห็นไหมเนี่ยตอนนี้มันก็เลยเป็นที่น่าสงสัย
มันคือแก๊งเดียวกันที่แก๊งกันมันคือแบบมันคือกลุ่มแก๊งเดียวกันแล้วมันก็ แค่เอ้ยพอดีเลยแบบ ว่าง แล้วเขาไปทำงานตรงนั้นพอดีอ่ะแล้วมันเอ้ยใช้เวลา3 4 2-3 วันผมก็แบบ เฮ้ยงั้นโอเคระหว่างอยู่ไกไปทำงานไอก็จะไปเดิน เที่ยวเล่นแต่ว่าการเที่ยวเล่นของผมก็พักใจของผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ในโซเชียลคือมันไม่แผ่วเลยนะพี่ใหม่
ในโซเชียลมันมีอะไรผม
มันก็มีทั้งแบบทั้งคลิปทั้งแบบทวิตเตอร์ RX อะไรอย่างเงี้ยใน X อะไรอย่าง
คือผมมาใช้ไม่ค่อยเป็นเห็นคนพูดกันแต่ผมก็พยายาม search แต่ผมก็ search ไม่เจอ
เออ
ต้องมีคนส่งมาให้ผมผมถึงจะเห็น
เหรอคะเดี๋ยวต้องฝากผู้จัดการทางน้องเฟิร์สส่งให้ดูแล้วกันนะคะ เออได้เป็นยังไงได้เห็นแบบ
วันนี้ผู้จัดการผมไม่ว่าง
<laughs> มันแปลกๆนิดนึงพี่ไมค์อันเนี้ย
วันนี้ผู้จัดการของผมไปจีนผมก็เลยยืมผู้จัดการน้องเฟิร์สมา
อ๋อ ก็เลยยืมผู้จัดการน้องเฟิร์สมาเป็นผู้จัดการเราก่อน ทำไมไม่พาน้องมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ไมค์
ชวนแล้ว
แล้ว
ก็ผม ขายน้องมาด้วยไง
เพราะว่าเขาเป็น baby ของเราหรือเปล่าอะไรแบบต้องอาจจะไม่เหมาะกับงานนี้อะไรหรือเปล่า
แต่ว่า แต่ขายไม่ทันไง ก็ผมก็ขายคนที่เขาขายงานไปด้วยเนี่ยผมบอกว่าเอาเฟิร์สด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่คือมัน
คือตอนนี้จะเปิดรับแพ็คคู่เหรอ
แพ็คคู่คืออะไรครับ
ไมเฟิร์สอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเวลาไปงานคนเดียวมันก็เหงาอะดูดิผมนั่งยืนคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็แบบสัมภาษณ์มันก็เหงาเหงาอะ คือถ้าเราสามารถมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมาด้วยกันได้เยอะๆแล้วคุยกันแล้วมันสนิทกันเวลาไปงานมันก็จะสนุก เพราะว่าทุกวันนี้ผมเวลาทำงานผมเน้นเรื่องความสนุก เน้นความสุขเป็นหลัก
รู้ไหมว่าแบบแฟนๆแบบนี้แบบว่าขอซีรีส์สักเรื่องให้มันจบๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แบบพี่พูดแบบตามที่ feedback แฟนคลับเขาพูดมาพี่ไมค์
ซีรีส์เหรอ
แบบซีรีส์คู่ให้มันจบๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้จริงเปล่า
อุ้ยจริงเปล่า
อยากได้จริงหรือเปล่า
แฟนๆต้องไปปั่นเทรนเหรอพี่ไมค์
ถ้าอยากได้อ่ะ แค่ที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่พอ
<laughs> ต้องมีแบบ
เราเป็นนักธุรกิจเราต้องดู stat เราต้องดูแบบ
อ๋อต้องเอาสักเท่าไหร่ดีเอาสักแบบ
ไม่รู้เดี๋ยวพอใจเดี๋ยวบอกเองเดี๋ยวพอใจเดี๋ยว
เอาแบบ สมมติถ้าพี่ไมค์ลงรูปคู่น้องเฟิร์สใน IG อย่างเงี้ยต้องกี่ไลค์กี่เมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เดี๋ยวลองดู
พี่ไมค์กำหนดมาเลยแบบแฟนๆจะได้รู้
เราเป็น CEO แล้วเราเป็นเจ้าของบริษัท MDA Entertainment เราต้องดูที่ stat ว่า
ก็ได้ไง
ทำแล้ว work ไหมถ้าทำแล้วมันไม่ work ขึ้นมาทำยังไงอ่ะถูกปะล่ะก็
ถ้าสมมติว่าพี่ไมค์ลงรูปคู่น้องสักหนึ่งเซตอย่างเงี้ยเอาสักกี่ไลค์ดีแบบกำหนดมาเลยแบบขอแบบกี่ไลค์กี่คอมเมนต์อย่างเงี้ย
อ่ะถ้าได้
ท้ามาเลยท้าแฟนๆไปเลยท้าระบบไปเลย
อ่ะได้เดี๋ยว เอางี้ เดี๋ยวลองเอารูปอะไรก็ได้โง่ๆสักอย่างหนึ่งรูปคู่ไปลอง
ไม่งเสียวรูปคู่สิ
เอา เดี๋ยวไปลงที่ X
ลงที่ X เอากี่ retweet
เอากี่ retweet เหรอ
เอากี่รีเอากี่รี
ผมไม่รู้ไงผมไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเป็นไงคือเอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกพี่ๆช่วยทำ
มันกี่รี
stat ให้
กี่รีคือแปลว่าเยอะกี่รีคือแปลว่าเยอะ
ก็คือ อยากได้กี่หมื่นกี่แสนรีหรือว่าอยากการเข้าถึงเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันจะมี stat การเข้าถึงด้วย แบบเข้าถึง
ผมไม่รู้เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูแล้วถ้าผมพอใจ เดี๋ยวจัดให้
ต้อง mention ไปที่ X ของคุณใช่ไหม
ใช่ต้องมา X ของผมอ่ะ
โอเคก็พี่ไมค์บอกเลยว่า mention มา
ก็ mention มา
ก็มาเลยครับ
ก็มา
มาดิครับ ก็มาดิครับ
อยู่ที่อารมณ์อ่ะก็อยู่ที่อารมณ์อยู่ที่อารมณ์ว่าแบบ
เออ แปลว่าอันนี้เราเปิดท้าทายระบบ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆก็คือเป็นแค่เพื่อน hang out กันเฉยๆ
เออ
แค่ผมเป็นคนเพื่อนน้อย
เออ
ก็เลย hang out กันอยู่แค่นี้
เคมีมันได้ไงพี่ไมค์
เคมีอะไร
มันเคมีเคใจอ่ะแล้วมันอยู่แล้วมันแบบ เรือมันแล่นอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของเคมีหรือเปล่า
เรือมันแล่นถามน้องเฟิร์สได้ปรึกษาน้องเฟิร์ส
ไปถามเฟิร์ส
ว่าเคมีคืออะไรเรือแล่นคืออะไร
ไปถามเฟิร์ส ไม่รู้เรื่องเรือแล่นคืออะไรกัปตันเรือคืออะไรเขาพูดศัพท์พวกนี้มาก็ไม่รู้
พี่ไหมอยากเป็นเรือหลวงหรือว่าเรือสปีดโบ๊ท
คืออะไรเรือหลวงหรือเรือสปีดโบ๊ทคืออะไร
เรือหลวงก็แบบเรือใหญ่หน่อยแต่อาจจะเดินช้าแต่สปีดโบ๊ทก็เล็กหน่อยแต่เร็ว จะให้ต่อได้ไหม
ผมเป็นเรือยอชต์อะ
ว้าวเรือยอชต์แบบ
ได้ปะ
เออโอเคหล่อรวยจบ
<laughs>
ให้เป็นเรือยอชต์นะโอเค
เอาให้เป็นเรือยอชต์
อ่าฝากโอเคอ่ะฝากแฟนๆหน่อยค่ะ
ฝากผลงาน
จะเอาอะไรก่อน
ควรจะฝากอะไรก่อนดี
ฝากซีรีส์ก่อน
ฝากไปดู pilot ก่อนแล้วกัน ฝากไปดู pilot Vamp the Series แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆ ผมต้องการคอมเมนต์ที่มันเป็นการ แบบเหมือน critic จริงๆ ที่คอมเมนต์ว่าแบบ มันดียังไงหรือไม่ดียังไง หรือมีจุดไหนอะไรยังไงที่ทุกคนติด เพราะว่า คอมเมนต์เหล่านี้เนี่ยมันสำคัญมาก เพราะว่าผมจะต้องเอามาปรับใช้สำหรับตัวตอนที่ทำซีรีส์จริง เพราะฉะนั้นอยากจะให้เข้าไปดู pilot ก่อนนะครับ ตัว trailer Vamp the Series นะครับ ตอนนี้ search ได้ ใน YouTube นะครับผมไปดูได้แล้วก็คอมเมนต์มาก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วเราก็จะเปิดกล้อง กันสิ้นปีนี้ ถ้าบทเสร็จ
อ่า
ซึ่งขึ้นอยู่กับผม
อ่า
<laughs> แล้วก็ยังมีอีก
ผลงานอีกมากมาย
อีกมากมายใช่ ยังมีผลงานอีกมากมาย ที่ฝากทุกคนด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ผมไมค์พิรัชต์กลับมาประเทศไทยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวทุกคนจะได้เจอกัน แล้วก็ เห็นกันบ่อยๆยังไงก็
ได้
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ฝากเหล่าเรือยอชต์ที่สนับสนุน Daddy ไมค์กับเบบี้เฟิร์สด้วย
ฝากเหล่าเรือยอที่สนับสนุนอะไรนะ
Daddy ไมค์
แต่ดีไมค์แล้ว
กับเบบี้เฟิร์ส
เบบี้
ฝึกไว้พี่ไมค์
ฝึกไว้ทำไมอ่ะ นี่เราเป็นสาววายใช่ไหม
เราไหลละตอนนี้ใช่ ก็เป็นแบบมีน้องเฟิร์สไงเราเลยอยาก
ไม่น่าละบิ้วจังเลยอ่ะ
ฝากหน่อยค่ะถ้าระบบของระบบด้วย
ฝากเรือยอชต์ด้วยนะครับ
เออ
แล้วก็ อย่าเล่นกับระบบ เดี๋ยวระบบจะเล่นกลับ
เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ